การจัดการบทบาทของผู้ใช้สามารถทำได้โดยการเลือกเมนู Setting จากนั้นเลือก Roles Management การจัดการบทบาทของผู้ใช้งานในระบบเพื่อกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล สามารถเพิ่มข้อมูลบทบาทได้โดยการกดปุ่มเพิ่มรายการ กรอก Role Name Description จากนั้นกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล เมื่อกำหนดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปุ่ม Save เพื่อทำการบันทึกข้อมูล สามารถแก้ไขสิทธิ์การเข้าถึงได้ถ้าไม่ให้มีสิทธิ์การเข้าถึงกดปุ่มเช็คออก ถ้าให้มีสิทธิ์การเข้าถึงกดปุ่มเช็ค สามารถลบบทบาทได้โดยการกดไอคอนรูปถังขยะ จากนั้นกดปุ่ม Delete เพื่อทำการลบข้อมูลบทบาท